อยากช่วยโลกแต่ไม่มีเวลา ไม่ต้องออกไปปลูกป่า สร้างฝาย หรือเดินขบวนประท้วง แค่ตอนไปซื้อของเนี่ยพลิกฉลากดูให้ดี แค่เนี้ยก็ช่วยลดโลกร้อนได้มากแล้ว วันนี้เนี่ย Greenative มีคำแนะนำดีๆมาฝาก กับฉลากคาร์บอน เทคนิคช่วยโลกแสนง่าย ที่คุณไม่รู้จักไม่ได้แล้ว สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะถูกออกแบบปรับปรุงกระบวนการผลิตเพื่อให้ลดการใช้พลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดการสร้างขยะ หรือมีอายุการใช้งานที่นานขึ้นด้วย ซึ่งผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยจะรู้ได้โดยการดูจากฉลากสิ่งแวดล้อม ซึ่งฉลากสิ่งแวดล้อมก็มีหลายชนิดด้วยกัน แต่ที่คนรู้จักกันมากที่สุดเนี่ยต้องยกให้กับฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าที่บอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ประหยัดพลังงานแบบสุดๆ เดี๋ยวนี้เขาประหยัดไฟจนต้องเติมดาวให้แล้วนะ ฉลากรุ่นใหม่เป็นแบบเบอร์ห้าและมีหลายดาว แล้วฉลากเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ล่ะ มีหรือเปล่า จริงๆก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าผู้ผลิตเนี่ยมักไม่นิยมติดฉลาก อีกตัวเนี่ยจะเป็นฉลากระดับประเทศคือฉลากเขียว เราจะพบได้ในสินค้าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษ ปากกา แฟ้มเอกสาร รวมถึงอุปกรณ์ก่อสร้าง พวกฉลากเขียวเนี่ยจะออกให้กับสินค้าที่มีกระบวนการผลิตที่ส่งผลกระทบน้อยกว่าสินค้าประเภทเดียวกันในตลาด โดยผ่านการพิจารณาจากสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และตัวสุดท้ายที่เราจะพาไปทำความรู้จักก็คือ ฉลากคาร์บอน หรือฉลาก carbon footprint เป็นฉลากคาร์บอนที่บ่งบอกว่าสินค้าชิ้นนั้นๆน่ะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่าไหร่ในการผลิต ซึ่งมีชื่อทางการว่า Carbon Footprint of Product เจ้าฉลากคาร์บอนเนี้ยใช้กันอยู่ทั่วโลกเลยนะ แต่ละประเทศเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ที่ไม่เหมือนกัน เพื่อส่งเสริมเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก สำหรับฉลากคาร์บอนของไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะรูปโลกและตัว C ล้อมรอบ พร้อมกับตัวเลขที่กำกับอยู่ เราพบได้ในสินค้าเช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมปัง น้ำมันพืช น้ำยาล้างจานสินค้าไหนมีการปล่อยคาร์บอนน้อยกว่า เราก็ควรเลือกซื้อสินค้านั้น แต่ฉลากอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกสินค้า ก็ควรเลือกสินค้าที่มีฉลากคาร์บอนกำกับตั้งแต่แรก เพราะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการชี้วัดก๊าซเรือนกระจกของบริษัทนั้นๆนะ สำหรับบริษัทที่พัฒนากระบวนการผลิต จนทำให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลงกว่าเดิมแล้วเนี่ย จะใช้สัญลักษณ์ลูกโลกสีทอง และมีเครื่องหมายลดลงแทนตัวเลข ถ้าสังเกตให้ดีๆเนี่ย เราจะเห็นสัญลักษณ์นี้เนี่ยในฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะ ฉลากสิ่งแวดล้อมเนี่ยใกล้ตัวกว่าที่เราคิดซะอีก เพียงแค่เราสังเกต ถ้าใครอยากมีส่วนช่วยโลก อย่าลืมอุดหนุนสินค้าเหล่านี้ และส่งเสียงบอกกับผู้ผลิตว่าเราอยากได้สินค้าที่มีการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะ ทำธุรกิจให้รุ่งแบบที่โลกก็รอด ติดต่อมาหาเราทาง Greenative ทุกช่องทาง